สวัสดีค่ะนะสวัสดียามเย็นๆเนาะนะคะ พระอาทิตย์นะคะ ตกนะคะ สาวๆก็นะเริ่มหนาวแล้วนะอากาศหนาวนะลม นะคะพัดแรงมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ นะ ก่อไฟนะคะให้ความอบอุ่นนะแก่สาวๆเนาะนะ นะคุณยายขวัญนะคะ น้องปุ๋ยนะคะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะยามเย็นๆนะคะ อากาศหนาวนะคะลมแรงนะคะ สาวๆก็ได้ผ่อนคลายนะคะได้ทาน นะคะอาหารนะคะ นะคะมื้อนะคะกลางคืนนะเสิร์ฟนะเสิร์ฟสาวๆนี่ก็ก่อไฟไล่ยุงนะคะให้สาวๆนะคะแล้วก็นะให้ความอบอุ่นนะคะแก่สาวๆด้วยนะคะก็ไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่ แต่อากาศหนาวนะคะ นี่นะคะ ควันนะคะเริ่มเข้ามานะคะ ความอบอุ่นเนาะนะคะอย่างน้อยเราก็นะคะก่อไฟให้ความอบอุ่นแก่นะคะอ่านะคะสาวๆเนาะนะ บรรยากาศยามนะคะค่ำคืนนี้นะคะ นะอากาศหนาวนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เรามาดูนะคะน้องปุ๋ยนะคะทานนะคะอาหาร ยามนะคะมื้อเย็น <laughs> เขาเรียกว่ามื้อเย็นเนาะนะ นี่นะคะ น้องปุ๋ยก็ มี นะคะเสิร์ฟนะเสิร์ฟต้นหญ้านะคะนี่ก็เป็นหญ้านะคะต้นหญ้าแล้วก็มีเนเปียด้วยนะคะ นะก็เป็น นะคะอาหารมื้อเย็นนะคะเข้าไปดูนะคะกองไฟนะคะสร้างความอบอุ่นให้กับนะคะน้องช้างกันนะคะ อ่าลมก็นะคะมีลมด้วยแต่ว่านะคะก็พยายามที่จะ ควบคุมนะคะถ้าถ้าลมแรงมากๆก็ไม่ไม่ก่อนะคะเพราะว่า จะเกิดอันตรายได้นะคะ นะ ตอนนี้ก็ลมนะ ช่วงนี้ลมไม่ค่อยแรงก็เลย นะ จุดไฟเนาะก็นะก่อไฟไล่ยุงให้นะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นคุณยายนะคะคุณยายโมแลนะคะดีสักหน่อยพ่อควานก็จะพากลับไปนะคะนอนในที่นอนของคุณยายเนาะนะบ้านคุณยายโมแลก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะนะ นี่ก็บ้านนะคะพ่อควานแม่ควานนะคะ ก็ได้ไฟนะคะไฟนะคะไล่ยุงนะคะจากคุณพ่อไข่นะคะ นะไฟไล่ยุงสีส้มนะคะนะคะก็ช่วงนี้เราต้องเปิดนะเพื่อที่จะนะอ่านะไม่ให้ยุงเข้ามารบกวนนะคะก็สามารถช่วยได้เยอะนะช่วยได้เยอะมากๆเลยก่อนหน้านี้นะยุงค่อนข้างเยอะนะยุงค่อนข้างเยอะแล้วก็นะคุณพ่อไข่ท่านก็เมตตานะมอบนะไฟไล่ยุงมาให้นะคะก็มีไฟล่อยุงด้วยนะคะเราก็จะนะจุดนะคะ อ่านะ เปิดนะไฟสีม่วงไว้นะล่อยุงฝั่งนู้นนะคะ นี่สาวๆนะคะน้องปุ๋ยกับคุณยายขวัญนะคะ ฝั่งนู้นก็จะ เป็นคุณยายโมแลนะคะดีสักหน่อยพ่อควานก็จะนะคะพาเดิน กลับไปนอนนะที่บ้านของคุณยายนะคะนะก็เข้ามาแล้วนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายให้กำลังใจนะคะช่องช้างน้องปุ๋ยได้นะคะวันนี้ก็นะคะพามาชมบรรยากาศยามนะตะวันลับฟ้านะวันนี้เรามานะก่อไฟนะคะให้ความอบอุ่นนะคะให้สาวๆกันนะคะนี่คุณยายขวัญก็ชิวๆนะคะชิวๆ ยืนทานทานทั้งวันนะคุณยายขวัญนะ ไม่ได้ทานก็สะกิดนะคะสะกิดนะ นี่นะคะ ยายเป็นยังไงนะคะวันนี้ทานทั้งวันเลยคุณยาย พาไปเดินนะคะพาไปเดินนะคะ นะแล้วก็อาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็นะ นี่นะคะ ก็จะหนาวๆมากเนาะนะคะโดนโดนโดนน้ำไปนิดหน่อยก็สะเทือน <laughs> คุณยายจะขี้หนาวนะคะคุณยายจะขี้หนาวนะคะกลางวันก็จะยืนตากแดดนะคะยืนตากแดดนะคะ น้องปุ๋ยเขาก็จะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ